ครับใช้กำลังภายในกันนิดนึงครับโน่นโน่นมันสู่พี่น้องอ๋อ บุญมีทิฏฐิเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวป้อมมาแล้วด้วยครับอ่ามื้อนี้บ่าวป้อมนะครับขอนำเสนอนะครับ เมนู เต้นเต้น กะเพราทับหมูครับพี่น้อง ชื่อมาแปลกๆกะเพราทับหมู มันสิเป็นอะไรเนาะบัดนี้เอามาเบิ่งส่วนประกอบกันด้วยครับ อันดับแรกนะครับนี่ครับหมูสามชั้นครับ อ่าบ่าวป้อมก็ซื้อมาครับตัวนี้ประมาณแปดขีดครับพี่น้องนะครับ อ่าแล้วก็ ใบมะกรูดครับกะเพราอ่าพริกแห้งนะครับแล้วก็มีกะปิ น้ำมันหอยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับพี่น้องมาเบิ่งเลยครับว่าสิทับหมูอะไรอ่ามาเบิ่งวิธีการกับบ่าวป้อมนะครับ อันดับแรกเลยครับพี่น้องบ่าวป้อมสิหั่นหมูกันนะครับหั่นหมูเป็นชิ้นนะครับพอดีคำนะครับหรือภาษาบ้านบ่าวป้อมเอื้อนหั่นเป็นตอนๆครับพี่น้องอ่าเริ่มจากหั่นหมูสามชั้นก่อนนะครับ ครับทีนี้นะครับบ่าวป้อมจะเตรียมนะครับเครื่องหมักหมูครับพี่น้องอ่าหมักหมูครับภาษาอีสานวรรณคำนะครับเอื้นเอือบครับพี่น้องนะครับอ่าดูวัตถุดิบแรกบ่าวป้อมนะครับนี่ครับกะปินะครับ กะปิหนึ่งกระปุกนะครับของบ่าวป้อมใช้นะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับ ใส่ลงในถ้วยก่อนนะครับ อ่าใส่กะปิเสร็จแล้วก็บ่าวป้อมก็จะตามด้วย อ่าน้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนนะครับ อ่าแล้วก็ น้ำปลานะครับหนึ่งช้อนครับ นะครับตามด้วยนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับอีกหนึ่งช้อนครับ น้ำตาลปี๊บนะครับหนึ่งช้อนครับ ทีนี้นะครับเราก็จะตีนะครับส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากันนะครับ อ่าหลังจากนะครับทุกท่านนะครับตีส่วนผสมทั้งหมดนะครับเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเอาเนื้อหมูสามชั้นนะครับลงมาเอือบครับ หรือมาหมักก็ได้นะครับ อ่า ก็หมักนะครับ ให้เข้าเนื้อนะครับ อ่าหมูสามชั้นนะครับถ้าท่านไหนนะครับมักชอบนะครับที่เป็นมันเยอะก็ เลือกได้นะครับแต่สำหรับบ่าวป้อมนะครับเลือกหมูสามชั้นตรงช่วง ราวนมนะครับช่วงนี้จะมีมันน้อยหน่อยนะครับไม่เยอะมากนะครับ ตัวนี้กินอร่อยครับอ่านะครับหลังจากนะครับหมักไว้แล้วก็ทิ้งไว้พักหนึ่งครับทีนี้เราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ พี่น้องที่นี่บ่าวป้อมนะครับสีมาทอดใบมะกรูดก่อนนะครับนี่ครับ ใบมะกรูดครับหลังบ้านบ่าวป้อมนะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับ ลงกระทะครับ เวลาทอดตัวนี้นะครับใช้น้ำมันตั้งน้ำมันอ่อนนะครับ อ่าในระหว่างนี้นะครับพี่น้องนี่ครับ ใบมะกรูดนะครับจะได้ที่นะครับบ่าวป้อมจะใส่พริกแห้งลงไปนะครับ อ่านะครับตัวพริกแห้งนะครับกับ ใบมะกรูดก็เดี๋ยวรอ หอมกรอบพร้อมกันนะครับแป๊บเดียวครับ แล้วก็เอาขึ้นแล้วครับ อ่าเนี่ยครับใช้ได้แล้วครับอันนี้บ่าวป้อมเอาขึ้นนะครับ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว แล้วก็บ่าวป้อมจะเอาไปพักไว้ก่อนนะครับทีนี้บ่าวป้อมก็จะใส่ใบกระเพราลงไปนะครับ อ่ากรอบแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับอ่า แล้วบ่าวป้อมจะเอาออกพักไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับบ่าวป้อมก็จะใส่นะครับหมูนะครับ ที่บ่าวป้อมเอือบไว้นะครับลงไปครับ หมูนี่บ่าวป้อมจะทอดสองรอบนะครับพี่น้องนะครับรอบแรกก็จะให้มันสุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำมันนะครับมาทอดอีกรอบ ครับสุกเลยนะครับพี่น้องนี่อ่าบ่าวป้อมสิทอดนะครับจนกรอบเหลืองงามนะครับสมีนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมก็สิใจจัดจานนะครับไปเสิร์ฟด้วยครับเด้อ เด็ดเสร็จเป็นอันเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับกะเพราทับหมูสูตรบ่าวป้อมครับพี่น้องอ่าแซ่บแซ่บหอมหอมครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับมักชอบนะครับการทำอาหารแบบบ่าวป้อมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้กำลังใจบ่าวป้อมนำด้วยครับเด้อนะครับอ่า สำหรับคำแรกครับพี่น้องนะครับ หมูกรอบๆครับ อ่าหมูกรอบๆนะครับ อ่าเชิญพี่น้องกินข้าวน้ำกันนะครับอ่าแซ่บๆครับพี่น้องอ่าคำแรกป้อนพี่น้องนะครับคำที่สองบ่าวป้อมครับอ้ามครับอ่า อืม จังซี่ครับ อืม รสชาติเข้มข้นครับพี่น้อง สำหรับหมูนะครับบ่าวป้อมก็เลือก อ่าช่วงพวงนมนะครับหมูก็ได้ มันโบราณครับแต่ก็มีมันครับ ทอดบ่าวป้อมทอดซองน้ำมันครับ น้ำมันแรกนะครับบ่าวป้อมนะครับ ที่ทอดนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำมันที่ซองนะครับ บ่าวป้อมนะครับทอดในน้ำมันร้อนๆครับเพื่อให้ได้นะครับ เนื้อหมูนะครับให้เหลืองกรอบนะครับ สวยงามครับกรอบนอกนุ่มในครับสไตล์บ่าวป้อมครับโอ้ยแซ่บขนาด มาสร้างตั้งชื่อเนาะกะเพราทับหมูพี่น้อง มันแซ่บจังซี่แหละครับ ครับจิ้มกับซอสพริกก็แซ่บครับพี่น้อง อืม นี่พี่น้องหมักเพชรเท่ครับพี่น้อง แซ่บครับ อืมกะเพรากรอบๆครับ อืม สมุนไพรล้วนๆครับ นะครับ อืม มีแต่สมุนไพรครับพี่น้องแซ่บๆครับหอมขนาดครับ อืม ใบมะกรูดกรอบๆพี่น้อง แซ่บ นี่ครับนุ่มๆครับ อืม ได้ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้องนะ อุ้ยสุดยอดอย่างนี้เลยครับ ห่อไปกินโรงเรียนหมื่นก็ได้ครับเนี่ย อืม กรอบๆครับพี่น้อง อืมนี่ครับ หากพี่น้องนะครับ มักชอบนะครับ อาหารการกินแบบบ่าวป้อมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจบ่าวป้อมนะครับที่ได้บ่พลาด เมนูเด็ดๆนะครับ อีกหลายเมนูครับพี่น้อง อ่าว่าแล้วก็ จัดต่อได้ครับพี่น้องนี่จังซี่ครับอ่าแซ่บๆหอมๆครับ อืม กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง ครับหั่นพอดีคำครับพี่น้อง สุดยอด ถ้าผู้ใดมักคำใหญ่ๆก็หั่นคำใหญ่ก็ได้ได้ครับบ่ผิดครับพี่น้อง แซ่บเพื่อนครับ เข้มข้นครับพี่น้อง รสชาติสุดยอด อืม กลมกล่อมครับเมี่ยงกับบักเผ็ดกระแซบ นะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ถึงเครื่องครับ ถึงเนื้อครับ รสชาติการหมักนะครับกรุบกรอบนะครับ กรอบนอกนุ่มใน พี่น้องลองไปเห็ดเบิ่งนะครับแซ่บขนาดครับพี่น้อง จำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวป้อมก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านหลายๆเด้อครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวป้อมนะครับ เด้อ บ่าวป้อมนะครับ ยังมีเมนูเด็ดๆนะครับ อีกหลายเมนูนะครับ ที่สิ มานำเสนอนะครับ ปันพี่น้องเห็ดปันพี่น้องกินนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวป้อมก็ขอให้นะครับ ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับเฮ็ดหยังก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ